สวัสดีค่ะ โบค่ะ สุภาพร ฤทธิพฤกษ์ Miss Thailand International ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ถ้าพูดถึงความมั่นใจนะคะ แน่นอนว่ายังไงก็ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ แล้วด้วยเวที Miss International อะค่ะ เขาเน้นความสบายๆ ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง โบก็เลยคิดว่าเราสามารถโชว์ความเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ โบก็รู้สึกว่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมากไปกว่านั้นนะคะ คือโบไม่ได้ไปคนเดียว โบพาเหมือนกับความรู้สึกของคนไทยไปด้วย ยังไงแล้วก็ต้องมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่าอยู่แล้วค่ะ เรานะเป็นคนนะไม่ใช่เชือกนะจะไปมัดใจคนอื่นได้ยังไงเรา อันนี้พูดเล่นนะคะ แต่ว่าโบมองว่าการที่จะมัดใจคนทั้งโลกเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเสน่ห์ของโบ โบมองว่าโบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปิดใจแล้วก็เข้าอกเข้าใจคนอื่นค่ะ แล้วก็ชอบที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ โบเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นนะมีโอกาสได้คุยกับโบอะเขาจะอยากทำความรู้จักกับโบมากยิ่งขึ้นโบมองว่าถ้าพูดถึงความเป็นไทยอ่ะมันอยู่ในตัวของโบอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ในตัวของพวกเราทุกคนด้วย ดังนั้นพอโบไปถึงโบเชื่อว่ามันจะโชว์ออกมาทางการพูดจากิริยาท่าทางรวมไปถึงเสื้อผ้าก็เหมือนกัน เพราะว่าโบเอาเสื้อผ้าที่เป็นผ้าไทยอ่ะไปที่ญี่ปุ่นด้วยเยอะมากๆ เพราะว่าโบอยากโชว์ให้กับชาวโลกเห็นว่าผ้าไทยของเราอ่ะสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์มากแค่ไหน และอีกอย่างหนึ่งที่โบไม่ลืมนะคะ นั่นคือของฝากที่เป็นของไทยนี่เลยค่ะ ที่เป็นยาดมมันมาจากความชอบส่วนตัวของโบก่อนเลยค่ะหนึ่งแต่ว่าด้วยความเป็นหงส์ไทยอะค่ะมันแบบพิเศษจากที่อื่น เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติจริงๆ แล้วกลิ่นมันนะคะก็คือแบบเดี๋ยวลองเปิดให้ดูเลย เนี่ยกลิ่นมันก็คือหอมสดชื่นมากๆเลยโบก็เลยติดใจตัวนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ หงส์ไทยเนี่ยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยเราด้วยที่ต่างชาติส่วนใหญ่อะชื่นชอบ โบก็เลยเลือกหงส์ไทยค่ะ ที่จะเอาไปให้เพื่อนผู้เข้าประกวดทุกคนลองเหมือนกัน แล้วมาดูสิคะว่าเพื่อนผู้เข้าประกวดคนอื่นเนี่ยจะชอบเหมือนกับที่โบชอบแล้วก็ติดใจหรือเปล่าค่ะโบอยากให้ทุกคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ เพราะว่าการไปประกวดครั้งนี้ของโบอะค่ะมันไม่ใช่แค่การทำเพื่อโบคนเดียว แต่ว่ามันหมายถึงการทำเพื่อประเทศไทยของเราด้วยเหมือนกัน เหมือนโบแบบแบกคนไทยไปกับโบที่ญี่ปุ่นด้วยเลย ดังนั้นโบก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจสนับสนุนโบ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์รูปของโบที่เพจ Miss International ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันไปโหวตให้โบด้วยนะคะที่แอปพลิเคชัน Miss International ค่ะ